โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ พบกับผมนะครับผมหนึ่งสองเก้าสาม SLAYER นะครับ ก็ นะครับนะวันนี้เราก็จะมาเล่น skin Zephys นะครับ นะ มาโชว์ครับมาขิงเฉยๆครับหยอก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 ครับวันนี้ครับเราก็จะมาเล่น Zephys นะครับ เล่น ROV นะครับนะโดยใช้ Zephys นะ ก็ไม่ได้เล่น ROV มานานมากนะครับ ก็กลับมาเล่นนะเพราะว่าโหลดมาเล่นกับเพื่อนนะครับนะ นะครับ ก็ ก็นะครับนะก็ นะครับคือ skin Zephys เนี่ยนะครับ มันแจกฟรีนะว่าไม่มาฟรี เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็คือเป็น skin Zephys Inosuke นะครับนะ ซึ่งก็มีความเฟี้ยวนะครับ อยู่ในตัวของมันนะบวกกับผมนะครับ ก็ เล่นได้ทุกตัวครับ ก็เลยช่วงนี้ก็จะเล่น Zephys บ่อยเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ skin Zephys มันเท่แค่นั้นแหละครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะชนะหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมกด rank มานะผู้ชมนะ ก็คือ เปิดตัดเข้าคลิปมาปุ๊บคือแบบ เปิดมาเลยนะครับ นะก็ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันเกมก็ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็มีหน้าที่ป่านะครับ ก็ เดี๋ยว ไปฟาร์มก่อนนะครับ สีภัยชาวไร่นะครับนะ อ่าแล้วเพื่อนผมมันทักอะไรมาครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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  เอ๊ะ มันต้องอันนี้ดิ โฟกัสแล้วก็ ครับโอเคครับก็ เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มนะครับนะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเกมเอ้ยนะครับ เอ่อ ก็ป่าไปนะครับนะ เรียบร้อยแตก แตกแตกแบบง่ายๆ โอเคนะครับนะ ตอนนี้เราก็เลเวลสี่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเดินทางมาช่วยเพื่อนนะครับ ซึ่งเลนล่างก็ มีอยู่สองคนนะ เข้าดิ เรียบร้อย first blood ผมต้องแลกคิวเรียบร้อยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหาห้าวกับเซเนียล และเทลนะครับไม่งั้นก็จะเจอจบอย่างนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรา ก็ทัดไม่ค่อยติดนะครับ ขอโทษทีนะ เครื่องก็ร้อนง่ายๆนะครับ หยอกหยอก โอเคครับ ก็ผมได้เกิดมาแล้วนะ แล้วผมก็เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาป่าต่อนะ เพราะว่าบัฟมันเกิดแล้วนะครับ ก็ต้องป่านะ แล้วเลนกลางก็ไม่มีใครดูเลยนะครับ โดนซาต้าหลอยแน่ รู้สึก ก็เดี๋ยวฟาร์มไปนะครับ รอของเกิดสักเล็กสักน้อยนะ แล้วคิกซี่ก็ห้าวจัดเลยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวทำแลบแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มหมดป่าแล้วนะ หมดแบบหมดจริงๆแล้วนะครับ สวย สวยชิว ก็ เอ๊ะ ช่วยคิกซี่ก่อน โอ้โห โคตรสงสาร คิกซี่เขา เดี๋ยวโดนทั้งซานิด เดี๋ยวโดน ทั้งลิเลีย เรียบร้อยแตก อ่า ลิเลียมา ก็สวยเลยนะครับ อืม ก็ซาต้ามาอีก ก็ ถอยก่อนละกันนะครับนะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ เล่น เล่นอะไรขัดใจท่านผู้ชมขออภัยนะครับ พอดีผมก็ เล่นไม่ค่อยเก่งอะนะครับ ก็คือ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ โทษทีพอดีผม เออ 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 ขอโทษครับที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็น แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ซาต้าน่าจะเห็นผมแล้วแหละนะ แต่ว่าเขาคงยังไม่ไอ้นี่ เขาเห็นแล้วแหละ เอาจริง ก็ ฟาร์มต่อครับ ฟาร์ม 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 ฟาร์มครับ ฟาร์มเมื่อมีโอกาสครับ พอถึงเวลาก็ช่วยเพื่อน แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวส่วนใหญ่ก็จะ อาจจะ timelapse ช่วงป่าฟาร์มไปนะครับ เพราะมันก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฟาร์มเฉยๆอ่ะ เออ นะครับ นะ ก็เดี๋ยว ไป โอ้ น่ากลัวมาก โอ้โอ โอ้โห มันรู้ได้ไงวะ เดี๋ยวไปช่วยเทลก่อนนะครับ เทลนัทกำลังโดน เซเนียล นะครับ เฮ้ย มันมา เฮ้ย มัน มันว้าไปหาเพื่อน โอ้ แย่มาก มาดิ เทล โอ้มันหนีท่านผู้ชมโอ้โหแย่มากแย่แย่แบบแย่เหี้ย ช่างมันนะครับช่างมันช่างมัน อย่าหิวอย่าหิวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตายเดี๋ยวตาย ตกใจหมดโอ้โห เกลียดเซเนียลว่าตรงนี้แหละครับเวลามันตายมันมันจะตายมันสามารถไปหาเพื่อนได้นะ เอ เอ เอมาหลายตัวจังเลยนะ มาหลายตัวจังเลยนะ อ่าเรียบร้อยตายแน่ เรียบร้อยครับ ทำแลบทำแลบทำแลบ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เกิดมาแล้วนะก็เดี๋ยวไปป่าต่อนะครับนะก็คือของยังไม่เกิดเลยนะครับแต่ว่า ฝั่งนู้นเนี่ยคือของเริ่มเกิดแล้วนะครับแต่เทวนาถรู้สึกจะของไม่เป็นมั้งครับนะ นะครับเพราะว่าเทวนาถออกของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ พอดีมันออกคีแต่ว่าเทวนาถเลือกที่จะ ออกโจมตีสายฟ้านะครับฝั่งนู้นนะนะ ใช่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  ฝั่งเราก็เหมือนกันนี่หว่า เอ เอ เอ้ยโดนลัดอีกแล้วกู ปัก ลัดคิวคนอื่นเขานะครับ เออเราดูเลือดป้อมดิคุณผู้ชมมันเลือดแบบ นิดเดียวอ่ะเออ เดี๋ยวมาช่วยแวนก่อน แวนไหวไหมโน่นี่ โอเคแวนเขาน่าจะไหวแหละ งั้นก็โอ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  โอ้ถอยก่อนถอยก่อน แรงมากแรงมากแรงแบบโคตรแรง skill แม่งแรงสาด เดี๋ยวฟาร์มต่อนะครับ หาจังหวะเข้าไม่ได้สักที
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
จังหวะนี้ครับก็ป่าไปเพลินเลยนะครับ ไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วนะครับหนึ่งตัว แหมผมรู้สึกว่า เซเนียลเนี่ยกวนตีนซะเหลือเกินนะครับ เกือบตายแล้วนะเมื่อกี้คือถ้าผมใส่ skill ทันอ่ะ ก็คือน่าจะร่วงเลยนะครับ แต่ว่า เขาวับเขาวับไปก่อนอ่ะ อ่ะนะครับ ก็เคลียร์คลิปไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดการเลนอีกที รู้สึกว่าเลนกลางนี่จะเป็นอันตรายซะเหลือเกิน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ ผมรู้สึกว่าเมดกูไม่รอด โอ้โห โอ้โห สวยครับ แหม คิกซี่นี่เป็นแท้งหรือว่าเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ โดนลัด แย่มาก มันช่างแย่อะไรป่านนี้ สวยครับ ฝั่งเราได้คาร์ด SLAYER เลนบนอีกแล้ว เลนบนอีกแล้ว โอ้ย มันถ่วงเวลา มันเล่นถ่วงเวลา มันโกง มันโกง เราค่อยๆซุ่มไป ค่อยๆซุ่ม ปัก จบ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ มานี่มา อืม แปลกครับ เกือบโดนล้าแล้วไหมล่ะ แล้วก็เราต้องรีบจบเลยนะ อ่า อ่า มันจะตายแล้ว อ่า กูก็มานาเหลือน้อย ขอโทษครับสำหรับคำหยาบ อ่าอ่าโอ้โหดูมานาผมดิ แล้วคือแบบว่า buff แม่งก็ไม่อยู่อ่ะมัน มันไม่มี buff อ่ะ buff หายอ่ะ buff หายตัว เราต้องไปเก็บมานาจากการสังหารศัตรู หรือไม่ก็ หนีอีกแล้วโอ้ยหนีอีกแล้ว ปักอืมอย่างน้อยก็ได้มาสักคิวหนึ่ง ก่อนกลับบ้านนะครับ บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนนะครับไปเติมมานาแป๊บหนึ่ง เติมเลือดด้วยนะครับ เหลือของชิ้นสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม อ๋อ โอเคครับก็เหลือของชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อันนี้อันนี้ อันนี้น่ากลัวน่ากลัวไง แวนฝั่งเรากายภาพซะด้วย ใช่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 มันฝั่งเรา โอเคครับก็เดี๋ยวฟาร์มตังก่อน จะได้เอากอเกิดนะครับเวลาเข้าก็จะได้เข้าง่ายๆหน่อย ดีดีครับรออะไรอ่ะ ไปแล้วอ่ะไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วน่าถ้าอยู่ก็คือตาย เดี๋ยวลองดูจังหวะก่อนถ้าจังหวะมันได้ก็ อย่าวิ่งเข้ามานะ ก็ได้เวลาช่วยทาร่าแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังไป หาทาร่ามือชา ขออภัยนะครับคือ มือมันชาเครื่องมันร้อนนะ ก็โอเค นะครับ ปักเรียบร้อย ซาต้าอีกแล้วเหรอ เรียบร้อยโอ้ double kill เดี๋ยวฟาร์มเอาเลือดก่อน หรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าต่อสู้ด้วยเลือดแค่นี้ก็น่าจะไม่รอดหรอกนะครับ โดนเขาตีทีเดียวก็น่าจะตายแล้ว เอ๊ะหรือว่าผมจะออกกันเวทดีวะ เดี๋ยวเอากอเกิดก่อนถ้าใช้กอเกิดแล้วค่อยออกกันเวท กันเวท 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 เอา ชิป เรียบร้อย เมดไปแล้ว เรียบร้อยครับ เอ้า ทำไมซานิสยืนนิ่ง เอ้า ก็สวยดิ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มือชามากท่านผู้ชม คือแบบ มือแบบ มือชาเลยอะ แบบว่า ชาแบบชาเลยอะ เทปได้เวลาครับนะ ก็เดี๋ยวจะดันป้อมนะครับ ต้องรีบจบนะ ไม่งั้นมันก็จะถ่วงเวลามากเกินไปนะ เออ ก็โอเคนะครับนะ มีประมาณนี้นะครับนะ ก็สำหรับ ROV นะครับนะ ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แค่นี้นะครับ แค่นี้จริงๆนะ โอ้ ไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ แล้วก็พอๆนะครับ นะ ก็ โอเค นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ นะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะ นะครับ ก็ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกัน บาย
We could be.